คือบอกก่อนว่าราคาแบบแรงนะคะ 3,500 บาท ก็คือเดี๋ยวนี้เราจะมารีวิว cushion ของ Tom Ford กันนะคะ ตัวนี้ลงรีวิวตัวเต็มไปแล้วใน YouTube นะคะ ตอนแรกเอาไป test ที่ไต้หวันแล้วแบบไม่แน่ใจว่ามันแบบเป็นเพราะอากาศบ้านเขาหรืออะไร แต่รู้สึกแบบตอนนั้นยังแบบไม่ work ด้วย แล้วก็ลองแป้งใหม่หลายตัวมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมา test กันอีกรอบค่ะคือว่าเขามีรีวิวให้นะ แต่ก็ค่อนข้างแรงถ้าเทียบกับแบบสมมุติแบบซูซูก็น่าจะแบบ 2,500 จองสมมุติก็แบบประมาณ 1,500 แบบไม่เกิน 2,000 อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่ามันราคาแรงมากนะคะ แล้วก็ทำใจอยู่สักพักกว่าจะซื้อมานะคะ แต่เพื่อนบอกว่ามันดี มันแบบคุ้มราคานะคะ สีที่ทรายใช้นะคะก็คือเบอร์ 4.0 นะคะ อันนี้ก็คือไป test ที่เคาน์เตอร์นะคะ ให้พนักงานช่วยเลือก แต่ว่าเขาน่าจะมีจนถึงแบบประมาณเบอร์ 5 มั้งไม่ได้สีเยอะมากนะคะ อันนี้เดี๋ยวลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะ บางๆนะคะ คอนซีลเลอร์ประกบรอยสิวไปแล้วนะคะ มันจะแบบไม่ได้แบบ เหลืองมากนะคะ ถ้าไปดูในคลิปเต็มก็อาจจะเห็นชัดกว่านี้ อันนี้ลงครึ่งหน้านะคะ ก็จะเห็นความต่าง มันจะมีติดขาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนแรกอะพนักงานก็แบบถามว่าหรือว่าจะแบบเลือก 3.5 ซึ่งจะขาวกว่านี้นะคะ แบบถ้าอยากให้หน้าดูสว่าง นี่ก็บอกว่าเอาแบบพอดีผิวแล้วกัน เพราะว่า หน้าก็ขอไม่เท่าไหร่ แต่ว่าแขนแทนกว่าหน้านะคะ นี่อาจจะแทนขึ้นจากตอนที่ไปซื้อด้วยนะคะ เพราะว่ามันตั้งแต่เข้าซัมเมอร์มาคือโดนแดดเยอะขึ้นด้วย เดี๋ยวไปลงอีกข้างก่อน อันนี้ก็ลงบางๆทั่วหน้าแล้วนะคะ อันนี้ก็ลงบางๆทั่วหน้านะคะ อันนี้คือแตะ cushion ไป2รอบนะคะ รอบแรกแอบกดมาน้อยนิดนึง เลยต้องแบบ มีรอบที่2นะคะ ถ้าลงบางๆอ่ะใส่ว่าประมาณ 1-2 แถบกำลังโอเคนะคะ ตรงที่มีรอยสิวนะคะ ว่าจะลงซ้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า ตัวนี้เขาก็ให้การปกปิดที่โอเคนะคะ แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าตัวสิวอ่ะ อันนี้มันเป็นสิวที่แบบอักเสบอ่ะ เพิ่งขึ้นเลย มันก็จะแบบว่า ปกปิดไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เวลาผิวอักเสบสิวมันแบบรองพื้นมันจะไม่ค่อยเกาะผิวนะคะ โอเคเดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวทรายกลับมาให้ดู คืออยากให้ดูว่าตอนนี้ ตรงจมูกอะ ไม่รู้ดิแต่ว่า ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมแต่ว่ามันเป็นคราบจ้า เห็นปะ ฉันว่าฉันไม่รอดจริงๆมันแบบ สรุปราคาคือแบบ